สวัสดีทุกท่าน ครับรับชมกับช่อง JP กรุ๊ปเครื่องถ่ายเอกสารชัยภูมิ ค่ำคืนนี้ หรือกลางวันลือแล้ว ก็จะประมาณนี้ครับกลางวัน ลือออกมาแล้ว วันนี้เราจะมาหาสมบัติในกองขยะ คืออะไร <coughs> มันก็คือ ทองคำ นี่เป็น IC ที่เราจะเอาไปสกัด เป็นทอง ครับ เห็นไหม เอามาอย่างไรก็มาจากบอร์ด นี่สะสมไปเรื่อยๆ บอร์ดหนึ่งก็มี ประมาณนี้แหละ นิดๆหน่อยๆ นี่เราสะสมมาหลายสิบตัว ก็จะได้อยู่ประมาณนี้ สำหรับวัตถุดิบเรา ส่วนขายก็ขาย ไม่มีใครซื้อแล้วก็แกะ แบบนี้ สะสมไว้ แบบนี้ ทองแท้ๆ ทองเน้นๆ เอาสัก 4-5 กระปุกค่อยทำทีเดียว เห็น หลายคนบอกว่ามันถึงจะคุ้มในการทำ ครึ่งกระปุกแล้ว สะสมไปเรื่อยๆปีหนึ่งก็สักทีหนึ่ง จะประมาณนี้แหละครับ <coughs> เฮ็ดไปแล้วครับ เพิ่มมูลค่าให้มัน ถ้าขายเฉพาะแผงนี้ก็200 กว่าบาท แผงเขียวเนาะ มันก็บ่พอขายมัน 5-6 โล 5 โลก็พัน ก็ถือซะว่าเรา เอาเงิน1,000ไปซื้อ เพื่อเอามาสะสมไว้ทำทอง แต่ไม่รู้ว่ากำไรหรือขาดทุน ขอแค่ได้ทำ ก็โอเค ถ้าหวังผลกำไรก็ขายเลย ครับ ชั่งกิโลขายไปเลย แต่ถ้าความรู้ก็ ตอนเย็นๆนั่งแกะก่อน แล้วก็เอาไปทำดู ว่ามันจะคุ้มไหม ถ้าแกะแบบนี้ก็โลละ 3,000 กว่าครับ แต่ว่ามันโอ้ยเยอะ อันนี้ก็เท่าไหร่3 ขีด 4 ขีดเอง ส่วนอะไรเครื่องไทยตัวไหนใครอยากได้ก็มี 7435มีครับมียังเป็นตัวอยู่เลยเปิดติดอยู่ ยังไม่ได้ถอด105บวกเนี้ย แผง DC แผงมอนเทเล่ถ้าใครไม่ซื้อนี่ถ้าซื้อช้าก็จะมาอยู่งี้ ถอดเราทำหมดอ่ะ คือเก็บไว้นานๆมันก็ใช้ไม่ได้ นี่แผงพวกเครื่องถ่ายอันนี้แผงที่เสียเครื่องที่เสียแล้วเปิดไม่ติด เราไม่ต้องลองให้ยุ่งยาก หาประสบการณ์หาความรู้เพิ่มปริมาณมันไปเรื่อย แผงพวกนี้ เบานะครับเนี่ย ก็ประมาณครึ่งกะละมังนี้ ก็จะได้ประมาณสัก3 โล ประมาณนั้น เนี่ยแกะไปเลยครับตอนกลางคืน ก่อนนอนกินข้าวกินน้ำแล้ว แกะสะสมไป ส่วนผู้ใดมาซื้อก็ขายให้เขา บอร์ดของห้าง ซื้อไปขายไปแกะไป ซื้อทันก็ทันซื้อไม่ทันก็แกะ บางทีมันก็ไม่พอจะขายมาตัวหนึ่งเนี้ยบอร์ด 5-6 ขีดจังสินะ ไม่ถึงโลเนี้ยขายก็ ไม่คุ้มค่ารถค่าลาไปขาย นั่งแกะเล่น ก่อนนอน ส่วนนี้ก็เป็นของสะสมนี่ อันนี้ทองเท่านั้นนะ นี่ ขาเหลืองๆ เห็นไหม ขาเหลืองๆนี่แหละทองครับ ข้างในนี่ก็แม่นนี่ มันจะมีขาวกับเหลือง นี่ก็แม่น อันนี้ชุด CCD แต่ละเครื่อง มันก็จะอยู่ประมาณนี้ ถ้าเครื่องสีก็จะเป็นสีถ้าเครื่องไม่สีมันก็จะเป็นสีขาวๆแต่เราก็เก็บสะสมไป เดี๋ยวจะไม่คุยกับเขาไม่รู้เรื่องก็แน่ นี่บ่นี่ สีเหลืองแป๊บ อันนี้น้อย โลหลายตังค์ครับ หลายบาทอยู่โลนึง แต่ไม่รู้กี่ร้อยเครื่องถึงจะได้โล นิดเดียวเบา ก็เหมือนอันนี้นะครับแกะออกมานี่ ชุดนี้ก็ประมาณสักโอ้หมดเครื่องไปหลายตัวครับกว่าจะได้ขนาดนี้4 ขีดนี่ รู้เท่าไหร่4 ขีดน้ำหนัก4 ขีดครับ แล้วก็แกะไปเลย วันไหนว่างๆแกะ ถ้าเขามาซื้อก็ขายชั่งกิโลขายไป สำหรับคนที่เขาอยากได้ก็ไปทำเนาะ คนที่เขาอยากได้หาไปทำนะเขาก็มาขอ แต่ต้องมาเอาเองนะ แล้วก็ขายให้เหมือนเดิม นะครับ อันนี้ก็ดีๆอยู่เลย200ใครอยากได้ดิ ทักมาเลย200 บาท มีทุกอย่างให้เลือกสรร ก็เหลือ74ครับ74ยังไม่แกะนู่น74 7435เครื่องวิ่งได้ ภาพไม่สวย แต่ก็ไม่แกะ เห็นเขาว่าเขาจะเหมาก็ไม่มา อันนี้ก็แกะแล้วกองไว้ กองไว้กองไว้ชั่งกิโล นี่เครื่องที่ซื้อมาก็อยู่สภาพนี้ ถ้าตัวดีๆก็ ขายไปเป็นตัวไปถ้าตัวไหนขี้เหร่ก็ มันก็จะอยู่ประมาณนี้ นะครับ นี่ขาเลม ขาเลมที่มันเสียเสียไม่เสียไม่รู้อ่ะเครื่องไหนที่เปิดไม่ติดแรมนี่ถอดออกมาตัดอย่างเดียว แต่ถ้าเครื่องเปิดติดแสดงว่าแรมมันใช้ได้แล้วก็เก็บไว้อยู่ ใครหาแรมไปใส่เครื่องมีครับ เอากี่มิกเอากี่กิกอยู่กองเต็ม อันนี้ที่มันเสียแล้วพวกการ์ดจออะไรพวกแรม รอมพวกนี้ ที่เครื่องว่าเปิดไม่ติดเนี่ยเราไม่ต้องลอง ตัดนะ สะสมไปสิ้นปีโบนัส เป็นโบนัสของตัวเองไป เครื่องตัวหนึ่งก็แผงก็ได้ประมาณสักไม่ถึงโลหรอก ถ้าใครจะมาขายแพงๆผมไม่ซื้อนะครับ ผมบอกเลย ผมเน้นเครื่องเสีย แต่ถ้าเครื่องดีๆวิ่งได้เครื่องตลาดนี้ ไม่ใช่ไม่ซื้อหรอกซื้อแต่ว่าถ้าราคาเหลือให้ผมไปได้ ค่าน้ำมัน กำไรค่าข้าว ก็ซื้อเหมือนเดิม แต่ถ้ามาราคาเต็มๆผมก็ไม่ซื้อ ไม่รู้จะซื้อมาทำไม ร้านถ่ายก็ไม่มี ซื้อมาก็จะอยู่สภาพนี้เห็นไหมครับ กอง อันนั้นชุดความร้อน3380ไฟ220สวยเลยเหรอฟิล์มสวยกิ๊ก ถ้าใครอยากได้ ทิ้งกลางมาราคาถูกเหมือนได้ฟรี บอกเลย พูดถูกใจ ของก็ถูก นี่ก็จะประมาณนี้ เตรียมลงไม้ลงมือ อุปกรณ์แล้วก็พร้อมครับเนี่ยเครื่องเป่า ไงก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ สะสมทำไปเรื่อย เดี๋ยวคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง มีน้อยก็ทำน้อย ถ้ามีเยอะเขาขายเขาซื้อแล้วก็ขาย ยกแผงไปเลยยกนี่ยก ลังนี่ไปเลย คุณเอาไปทำเอา นะ กินข้าวกันแล้วไปเนาะ นะครับยังไงก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชม คลิปนี้แค่นี้ขอตัวทำก่อน คลิปหน้าเข้าว่ากันใหม่ สวัสดีครับ